สวัสดีครับ ผม The Watching หลายๆ คนอาจรู้จักสตรีมมิ่งออนไลน์อย่างเช่น Netflix เป็นบริการสตรีมมิ่งแบบสมัครสมาชิก ที่ช่วยให้ผู้คนสามารถชมรายการทีวี และภาพยนตร์บนอุปกรณ์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และบริการของ Netflix ให้บริการใน 190 ประเทศทั่วโลก ผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก และทำให้บริการสตรีมมิ่งต่างๆ เช่น Disney Plus Amazon Prime และอื่นๆ มีการใช้งานสตรีมมิ่งต่างๆ เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม สำหรับตอนนี้ Netflix อยู่อันดับต้นๆของรายการ จนตอนนี้เราจะพาคุณมาดู 10 ข้อเท็จจริงที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับ Netflix จะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ ตำแหน่งของ Netflix ในตลาด Netflix ยังคงเป็นผู้ชนะในตลาดสหรัฐ มีสมาชิก 200 ล้านรายทั่วโลกเมื่อเร็วๆนี้ Netflix เป็นแบรนด์ที่มีมูลค่ามากเป็นอันดับที่ 33 ของโลก แหล่งข้อมูลมาจาก fortune.com ภาพยนตร์และทีวียักษ์ใหญ่อย่าง Netflix มีรายได้ต่อปีประมาณ 25 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ Netflix ได้กล่าวว่าต้องขอบคุณผู้ใช้งานทั่วโลกที่ทำให้ Netflix เติบโตมาได้ทุกวันนี้ ทำไมถึงเรียกว่า Netflix ชื่อ Netflix เป็นการผสมผสานที่ชาญฉลาด และมีไหวพริบของคำว่า Net หมายถึงคำว่าอินเทอร์เน็ต และ Flix เป็นคำย่อของคำว่า Flick ซึ่งหมายถึงภาพยนตร์ เพราะฉะนั้น Netflix ก็คือภาพยนตร์ผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเอง Netflix มีอายุกี่ปีแล้ว Netflix มีอายุ 25 ปี บริษัทก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 29 สิงหา 1997 โดยเรด เฮสติงส์และมาร์ค เรนดอร์ฟ ในสกอตต์เวลลี รัฐแคลิฟอร์เนีย ภายในปี 1997 มาร์ค แรนดอร์ฟ ดำรงตำแหน่ง CEO ของ Netflix จนถึงปี 1999 เมื่อเขามอบอำนาจควบคุมให้กับเรด เฮสติงส์ ก่อนปี 1999 Netflix เป็นร้านเช่า DVD ในเวลาต่อมา Netflix ให้เริ่มบริการสมัครสมาชิกออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น ภายในปี 2016 บริการสตรีมมิ่งมีให้บริการมากกว่า 190 ประเทศ ตอนนี้ในปี 2021 ความนิยมของบริษัทกำลังขยายตัวไปทั่วโลก จากการวิจัยพบว่าผู้ใหญ่ในสหรัฐมากกว่า 50% สมัครสมาชิกบริการ Netflix วันที่เลวร้ายสำหรับ Netflix เรื่องนี้อาจไม่ใช่ความลับที่เมื่อ Netflix เสนอขายกิจการให้กับ Blockbuster ในปี 2000 ในราคา 50 ล้านดอลลาร์ เรด เฮสติงส์ได้ยื่นข้อตกลงที่จะเข้ามาช่วยพัฒนาช่องทางออนไลน์ให้กับ Blockbuster แต่ Blockbuster ปฏิเสธข้อเสนอนี้ เพราะ Blockbuster คิดว่าไอเดียของเรด เฮสติงส์มันเป็นไปไม่ได้ 4 ปีต่อมาในปี 2004 Netflix มีสมาชิกประมาณ 2.6 ล้านคน ในขณะที่ Blockbuster มีร้านเพียง 9,100 แห่ง และในปี 2010 Blockbuster ก็ได้ล้มละลาย ในปี 2017 Blockbuster มีร้านเพียง 9 แห่ง และ Netflix มีมูลค่ามากกว่า 40,000 ล้านเหรียญสหรัฐ และตอนนี้ในปี 2021 Blockbuster มีร้านเดียวเท่านั้น แต่ Netflix ยังคงเติบโตในไตรมาสที่ 4 ของปี 2020 Netflix มีรายได้รวมกว่า 6.64 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ การลงทุนของ Netflix จากการวิจัยในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา Netflix ใช้เงินมากกว่า 43 พันล้านดอลลาร์สหรัฐไปกับเนื้อหาวิดีโอ Netflix ใช้เงินจ่าย 12 พันล้านดอลลาร์ในการสตรีมเนื้อหาในปี 2018 14.3 พันล้านดอลลาร์ในปี 2020 และยังแนะนำว่างบประมาณของบริษัทอาจเกิน 19 พันล้านดอลลาร์ในปี 2021 มีการรับชม Netflix มากกว่าบริการเคเบิลอื่นๆในสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ Netflix ยังมีสมาชิกมากกว่าบริษัทเคเบิลชั้นนำ 8 แห่งของสหรัฐอเมริกาอีกด้วย ผู้คนใช้เวลาบน Netflix กี่ชั่วโมง ในปี 2019 ซินดี้ ฮอลแลนด์ รองประธานสายเนื้อหาต้นฉบับของ Netflix กล่าวว่าสมาชิก Netflix ดูเฉลี่ย 2 ชั่วโมงต่อวัน นอกจากนี้ยังมีเนื้อหาสตรีมมากกว่า 2,000 ล้านชั่วโมงต่อสัปดาห์บน Netflix ซินดี้ ฮอลแลนด์กล่าวว่าสมาชิกส่วนใหญ่ทั่วโลกรับชม Netflix บนทีวีเป็นหลักมากกว่าอุปกรณ์บนมือถือ เนื้อหาบน Netflix สมาชิก Netflix มักจะไม่คุ้นเคยกับเนื้อหาต้นฉบับจำนวนมากที่บริษัทจัดหาให้ รวมถึงซีรีส์เช่น The Crown, Glow, The Witcher และอีกมากมาย ในเดือนกรกฎาคม 2013 เนื้อหาต้นฉบับของ Netflix 14 เรื่อง ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเอมมี่ รวมถึง House of Cards ซีรีส์ดราม่าการเมือง ซึ่งได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง 9 สาขา ได้แก่ละครยอดเยี่ยม นักแสดง และนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม Netflix ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเอมมี่ 612 รายการ และได้รับรางวัลเอมมี่แอวอร์ด 112 รางวัล ตั้งแต่ปี 2013 ถึง 2020 อีกด้วย ผู้ขโมยทรัพย์สินของ Netflix คุณรู้หรือไม่ มีผู้ขโมยทรัพย์สินทางอินเทอร์เน็ต ทำให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์และโทรทัศน์ของสหรัฐเสียค่าใช้จ่ายประมาณ 71 พันล้านดอลลาร์ต่อปี แต่ Netflix วิเคราะห์แนวโน้มและวิดีโอที่มีอัตราการละเมิดลิขสิทธิ์สูง และใช้ข้อมูลดังกล่าวเพื่อปรับภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์ที่มีให้สำหรับสมาชิก Netflix นอกจากนี้เพื่อป้องกันรั่วไหลของเนื้อหาที่ผิดกฎหมาย Netflix และบริการสตรีมมิ่งอื่นๆ จะปกป้องเนื้อหาของพวกเขาโดยการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า DRM หรือลายน้ำ Netflix ใช้บริการ DRM ของ Google ซึ่งบริษัทสตรีมมิ่งหลายแห่งได้ใช้เทคโนโลยีเดียวกัน เช่นบริษัท Amazon Prime และ Disney Plus ปริมาณการใช้อินเทอร์เน็ตของ Netflix Netflix ใช้ปริมาณการรับส่งข้อมูลสตรีมมิ่งทั่วโลก บางท่านอาจสงสัยว่า YouTube อาจจะเข้ามาแทนที่ แต่เนื้อหาส่วนใหญ่ของ YouTube นั้นสั้นกว่าเนื้อหาของ Netflix ซึ่งหมายความว่าทำให้ปริมาณการใช้งานสตรีมมิ่งนั้นน้อยกว่า Netflix แม้ว่า YouTube จะมีผู้ใช้งานโดยรวมมากกว่าก็ตาม แต่การรับชมเนื้อหาที่มีความชัดสูงนั้นต้องการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ดี อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญที่ Netflix ต้องการแก้ไขในช่วงปีแรกๆ ในเวลานั้นหลายคนไม่มีอินเทอร์เน็ตในการรับชมสตรีมมิ่งออนไลน์ แต่เมื่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนจึงสามารถดูสตรีมมิ่งออนไลน์บน Netflix ได้มากขึ้นเรื่อยๆ ทำไม Netflix ถึงประสบความสำเร็จ แม้ว่ารายได้และการเติบโตทั้งหมดเหล่านี้ Netflix จะขาดทุนในปี 2019 ก็ตาม แต่ Netflix ยังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆ คุณอาจจะมองว่า Netflix ใช้จ่ายมากกว่าที่จะรับเข้ามา โลกกำลังจะเปลี่ยนไปใช้ความบันเทิงบนอินเทอร์เน็ต และ Netflix ก็ลงทุนมากขึ้นเรื่อยๆในเนื้อหาของพวกเขา นอกจากนั้นการสมัครสมาชิก Netflix ช่วยให้คุณไม่ต้องดูโฆษณานับพันชั่วโมง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โทรทัศน์มีปริมาณการใช้โฆษณาที่สูงเกินไป และมีโฆษณาเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ Netflix ช่วยให้คุณห่างไกลจากโฆษณาที่น่ารำคาญเหล่านี้ ช่วยประหยัดเวลาจากการดูโฆษณา และให้คุณเพลิดเพลินกับเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมของ Netflix ได้มากขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 10 เนื้อหาที่ผมมานำเสนอในวันนี้ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า